นัง ทะทันติสัทธายะ วิปัสสันเนนะเจตสา ตะเมวะอันนังพัชติ อาสมิงโลเกปรัมหิจะ บุคคลเหล่าใดมีใจผ่องใส ย่อมให้ข้าวด้วยศรัทธา บุคคลเหล่านั้นย่อมให้ บุคคลเหล่านั้นย่อมได้ข้าวนั้นเอง ทั้งโลกนี้และโลกหน้า อาหารเป็นสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อาหารเป็นปัจจัยสี่ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรา ด้วยเหตุนี้อานิสงส์ในการถวายภัตตาหาร อาหาร หรือน้ำดื่มต่างๆ จะช่วยทำให้เป็นผู้เอิบอิ่ม มีความสมบูรณ์ ฐานะร่ำรวย ไม่อดอยาก ไม่อาภัพยากไร้ โดยพระท่านได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดถวายอาหาร เท่ากับให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ เรียกได้ว่าเป็นการเติมบุญใหญ่ให้กับตนเอง อายุเป็นเครื่องบำรุงทำให้ชีวิตอยู่รอด วรรณะคือให้รูปร่างผิวพรรณดี สุขะ คือบริบูรณ์ด้วยทรัพย์ มีมนุษยสัมพันธ์ พละ คือให้กำลัง ดังนั้นการทำบุญด้วยอาหาร จึงเป็นผลทำให้บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้บริบูรณ์ไม่อดอยาก ไม่ไร้ทรัพย์ นั่นเอง ฉะนั้นภัตตาหารเพภัตตาหารเพลในวันนี้ จะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เครื่องค้ำจุนชีวิตของสามเณรทุกรูป เพื่อในการที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ซึ่งก็คือการเป็นนักเรียน และมีหน้าที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางโลกและทางธรรม และในนามแห่งคณะสามเณรโรงเรียนสัพพัญญูวิทยา โดยมีผมสามเณรธนมิตรราชศรีเลขาประธานโรงเรียน ขออนุโมทนาบุญ แด่เจ้าภาพที่มาถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ โดยมีรายนามเจ้าภาพคือ สายบุญอาจารย์ทัศนิสรศรีโสพล ในเมนูพะโล้หมูกะเพราไก่ และโยคุณโยม ยุทธพงศ์ยุทธนาพันธ์ ในเมนูน้ำปานะ น้ำเต้าหู้ และในโอกาสนี้จึงขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจบุญกุศล ได้อภิบาลรักษาเจ้าภาพที่มาถวายเพลในวันนี้ ให้เจริญอายุ วรรณะสุขะพละ และเจริญในธรรมปฏิบัติ ให้ได้ประสบธรรมปิติและธรรมรสทั่วกันเทอญยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตัง
เดี๋ยวโยม หยาดน้ำเนาะ
ตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
โยมหยาด
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
หยาดน้ำ
สัพพิติโยวิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินั สันตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อายุโทภาลโท ทีโร วันนะโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโส อธิกา จติอายุ ภาวะพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยา ขยะทุวปัสสติ ติ ชยสิทธิทานังลาภังสุ ติภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต